สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้ออะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอให้รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ หกดาบนะคะ สามถ้วย เป็นไพ่เดทนะคะ หนึ่งไม้เท้า อืม ไพ่พระพิฆเนศ เอ็มเพรสนะคะ แปดไม้เท้า Page of Pentacles สี่ดาบ แล้วก็อัศวินถ้วยนะคะ มีไพ่พระพิฆเนศปิดท้ายหนึ่งใบ Harmony เป็นเดือนที่ชาวราศีเมถุนจะได้เคลียร์ปัญหานะหรือเคลียร์เรื่องยุ่งๆนะคะ ให้มันจบไปได้ อุปสรรคปัญหาที่คุณเจอเจออยู่ มันกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ การทำงานกำลังจะประสบความสำเร็จนะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง มันดูลงตัว มันดูเป็นใจนะคะ ทำให้คุณได้ในสิ่งที่ปรารถนาก็ได้ หรือคุณสามารถที่จะปล่อยวางกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตนะ ปล่อยวางกับปัญหาต่างๆได้ เพราะว่าบางปัญหาเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถแก้ไขได้ มันก็ต้องอาศัยความอดทน อาศัยการปล่อยวาง บางทีให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้น ให้มันควรจะเป็นในสิ่งที่เป็น มันอาจจะส่งผลดีได้มากกว่านะคะ บางทีมันอาจจะกลายเป็นวิกฤตที่สร้างโอกาสดีๆให้กับตัวคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นเดือนที่ชาวราศีเมถุนได้เดินทาง เดินทางไปทำงาน ไปเรียนหรือไปท่องเที่ยวนะ ล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะ เป็นการเดินทางที่จะนำพาคุณไปเจอโอกาสดีๆ ไปสู่สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะเป็นการเดินทางไปพบปะเพื่อนฝูง ไปเข้าสังคมใหม่ๆนะคะ มีการทำอะไรบางอย่างร่วมกันที่มันจะส่งผลดี ทั้งเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกัน หรือเป็นการร่วมทำกิจกรรมที่เสริมสร้างความรักความสามัคคีก็ได้นะ บางทีแบบบริษัทอาจจะมีจัดกิจกรรม outing นะคะ ไปเที่ยวไปทำกิจกรรมร่วมกัน เหมือนเป็นการ สร้างความสามัคคีในองค์กรก็ได้นะหรือเหมือนเป็นการได้ ทำภารกิจอะไรบางอย่างที่มันจะส่งผลดีทำให้มีความเข้าอกเข้าใจกันในองค์กรนะที่คุณทำงานอยู่ก็ได้นะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการไปร่วมงานรื่นเริงงานสังสรรค์นะมีงานบุญงานมงคลต่างๆก็อาจจะเป็นงานของคุณเองก็ได้นะคะเปิดฉลองนะเปิดกิจการใหม่ร้านค้าใหม่เฉลิมฉลองการได้งานใหม่นะการ รับโปรเจกต์ใหม่มาทำก็ได้นะคะก็จะมีข่าวดีมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะในช่วงระยะเวลานี้จากที่กำลังทุกข์ๆนะคะมีเรื่องไม่สบายใจเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาทำให้คุณใจฟูทำให้คุณมีพลังใจมากขึ้นก็ได้แล้วก็เป็นไพ่เดทนะคะไพ่เดทเป็นการได้จบจากสิ่งที่มันไม่ดีนะก็จะสอดคล้องกับไพ่หกดาบนะคะปัญหาที่มันคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นมันถึงคราวที่จะยุติลงแล้วแล้วก็ได้ไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมดีกว่าสิ่งที่จบไปอย่างแน่นอนนะคะหรือไพ่กำลังสื่อว่าอย่าไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆเราควรให้โอกาสตัวเองในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำทำในสิ่งที่มันท้าทายมากขึ้นก็จะทำให้คุณได้รับความสำเร็จในแบบที่คุณไม่เคยได้มาก่อนก็ได้นะคะเนี่ยแล้วก็มีดวงของการได้ดิบได้ดีจากการทำอะไรใหม่ๆประสบความสำเร็จจากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยนะคะบางคนบางท่านอาจจะกำลังทำงานที่ใหม่ก็ได้นะคะกำลังขมักเขม้นนะกับการเรียนรู้งานในหน้าที่ใหม่ๆนะคะก็ขอให้มันพัฒนาตัวเอง ขยันหมั่นเพียรก็จะผ่านโปรนะได้รับการพิจารณาให้เข้าทำงานอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านสายการแพทย์นะคะเป็นหมอพยาบาลเป็น บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยช่วงนี้ดีมากๆจะได้รับการยอมรับมีชื่อเสียง มีคนเล็งเห็นในความรู้ความสามารถของคุณมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นเดือนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะอวยพรอวยชัยให้คุณได้ในสิ่งที่ปรารถนานะคะหรืออาจจะด้วย อานิสงส์ผลบุญที่คุณได้กระทำมานะในช่วงที่ผ่านมามันกำลังจะส่งผลดีแล้วก็ได้นะคะอย่างน้อยๆอ่ะการทำดีคิดดีทำดีเนี่ยมันก็เป็นเกราะป้องกันสิ่งชั่วร้ายกันสิ่งไม่ดีไม่ให้สามารถทำอะไรเราได้นะคะคุณอาจจะได้ไปทำบุญทำทานไปทำสิ่งที่มันเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราก็ได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เรื่องไม่ดีต่างๆให้มันหลุดพ้นออกไปหรือถ้าเราเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็อาจจะมีบางอย่างทำให้เราเอาตัวรอดได้แล้วก็หาทางแก้ไขในปัญหาต่างๆนั้นไปได้นะคะะแล้วก็มีดวงที่จะได้รับความเมตตาอุปถัมภ์ที่ดีมากๆทำอะไรมักจะมีคนคอยส่งเสริมคอยช่วยเหลืออาจจะมีที่ปรึกษาดีก็ได้นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นที่รักที่เมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หญิงนะเพราะว่ามีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยอาจจะเป็นเจ้านายของคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะที่เวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยก็ไปสามารถสามารถไปขอความช่วยเหลือนะจากคนเหล่านั้นได้ก็จะได้รับคำแนะนำดีๆนะที่คุณสามารถนำมาปรับใช้กับการทำงานปรับใช้กับการใช้ชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นดวงที่จะมีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดหรืองานที่เกี่ยวกับงานส่งออกนะคะงานที่ต้องติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาสื่อออนไลน์เนี่ยช่วงนี้ดีมากๆโดดเด่นเฮงปังนะเตรียมยิ้มรับทรัพย์กันได้เลยแล้วยิ่งอยู่ใกล้ๆกับไพ่เงินด้วยนะคะ Page of Pentacles จะได้เงินนะพิเศษนะคะอาจจะเป็นเงินค่าล่วงเวลาเงิน โอ ที ก็ได้เงินปันผลเงินดอกเบี้ยนะเป็นเงินที่เราอาจจะลงทุนลงแรงอะไรไว้ก่อนหน้านี้ก็ถึงคราวที่นะจะได้รับแล้วก็ได้นะคะอาจจะเป็น เงินที่คุณไปทำอะไรพิเศษไว้ก็ได้รายได้เสริมทำธุรกิจเสริมนะคะบางคนทำหลากหลายอาชีพนะสมัยนี้อาชีพเดียวนี่ไม่น่าจะเพียงพอนะคะก็จะทำให้มีเงินมีรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทางทำให้คุณสามารถลืมตาอ้าปากได้ใครที่ติดขัดเรื่องเงินนะในช่วงที่ผ่านมาก็จะค่อยๆดีขึ้นนะอย่างน้อยก็หายใจหายคอได้คล่องตัวมากขึ้นแต่เราก็อย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มนะคะแล้วก็ถ้าคิดอยากจะลงทุนกับสิ่งใดขอให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีอย่าทำอะไรที่มันใหญ่เกินตัวที่มันแบบอาจจะใช้เงินลงทุนสูงหรือทำในสิ่งที่เรายังขาดประสบการณ์อันนี้ต้องคิดเยอะนิดนึงนะคะก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้เพียงแต่ว่าเราเราอาจจะต้องรอบคอบให้มากขึ้นนะเพื่อป้องกันปัญหาหรือความเสียหายที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะอ่าแล้วก็เรื่องของการเดินทางจะนำพาคุณไปเจอคนที่ดีไปเจอคนที่ใช่ก็ได้นะคะคนโสดนะชาวราศีเมถุนจะได้เจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางนะสายเดินทางนี่หูผึ่งกันเลยทีเดียวนะคะบางทีแบบอาจจะไปเจอกันใน สถานที่ท่องเที่ยวเหมือนเป็นคนที่ชอบเที่ยวแนวธรรมชาติเหมือนกันก็อาจจะได้เจอกันนะในที่ที่แบบ อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน ก็เลยเวลาคุยกันก็คลิกกันไวเข้ากันได้ง่ายนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้คุยกันด้วยนะ หรืออาจจะเป็นคนในแวดวงสังคมการทำงานนะด้วยกันก็ได้ เห็นหน้ากันบ่อยๆ ก็ก่อเกิดเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันทีเล็กทีละน้อยนะคะ เมื่อก่อนก็อาจจะปรึกษาเรื่องงานกัน แต่ตอนนี้ก็อาจจะปรึกษานะเรื่องของ ความรู้สึกเรื่องของความเป็นอยู่ คือจะมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะหายโสดสูงมากๆ ในเดือนกุมภาพันธ์ในเดือนแห่งความรักนี้ด้วยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีเมถุนก็คือ อาจจะต้องระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ บางคนอาจจะพักผ่อนน้อย นอนน้อย ก็เลยไม่สบายเอาง่ายๆนะคะ ระวังเกี่ยวกับภูมิแพ้โรคประจำตัวต่างๆ แม้ว่าเราอาจจะมีอาการทุเลาเบาบางลง แต่ก็อย่าชะล่าใจ ยังคงต้องดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพให้มากขึ้น ไม่มีใครจะดูแลนะร่างกายของเราได้ดีเท่ากับตัวของเราแล้วนะคะ ก็ขอให้ใส่ใจนะให้มากขึ้น แล้วก็มีไพ่ฮาร์โมนีนะคะ จะทำสิ่งใดก็ตาม ขอให้ชาวราศีเมถุนมีสตินะคะ สติมาปัญญาเกิดนะจะทำให้เราไม่หลงกลพวกมิจฉาชีพ ไม่หลงเชื่อใครง่ายๆ เพราะว่าสติจะทำให้เรารอบคอบมากขึ้นนะก็จะหลุดพ้นจากคนไม่ดี หลุดพ้นจากเรื่องแย่ๆ สิ่งไม่ดีต่างๆไปได้นะคะ และเมื่อคุณเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็อย่าได้กลัวนะคะ จงเผชิญหน้ากับปัญหานั้นไปเลย ปัญหาไหนแก้ไขได้นะก็แก้ไขได้ แต่ปัญหาไหนที่ที่มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลา เราก็ต้องอาศัยความอดทน ปัญหาไหนที่มันแก้ไขไม่ได้ก็ต้องอาศัยการปล่อยวางนะคะ บางทีถ้าปล่อยให้มันเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็ได้ เราจะไปคิดมาก ไปเครียด มันปวดหัวเปล่าๆนะคะ มันเหมือนยิ่งยิ่งยื้อนะ ยิ่งดันทุรัง อาจจะส่งผลเสียกับเราก็ได้ เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะ ก็พร้อมที่จะรับมือ พร้อมที่จะปรับตัว ก็เชื่อเลยว่าคุณจะสามารถผ่านความยากลำบาก ผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าคุณมีความเครียดนะจากการทำงานเครียดในปัญหาต่างๆเนี่ย ก็เอาตัวเองไปพบปะผู้คนบ้าง อาจจะไปพบเพื่อนนะคะ มีเวลาให้กับครอบครัวได้คุยได้ปรับความเข้าใจกัน การที่คุณได้พูดได้ระบายออกมา มันเหมือนเป็นการได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างที่มันค้างคาใจในตัวของคุณก็ได้นะคะ พอเราได้พูดได้ระบายออกมา มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกโล่งใจ สบายอกสบายใจมากขึ้น เหมือนได้ปลดล็อกนะความอัดอั้นตันใจนะแต่ถ้าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันมันส่งผลดีก็สามารถที่จะพูดได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ควรพูดนะก็ควรที่จะเก็บไว้จะดีกว่านะคะ ถ้าพูดออกไปแล้วมันอาจจะส่งผลเสียกับคนอื่นนะซึ่งเราก็ต้องไต่ตองแล้วก็คิดให้ดีด้วยนะคะ ก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องสุขุมรอบคอบให้มากขึ้น ในการคิดในการที่จะสิ่งในการที่จะทำสิ่งใดก็ตามนะคะ และใครก็ตามที่ดีกับเราช่วยเหลือเราส่งเสริมเรา เราจงทำความดีตอบแทนกลับไปนะคะ โดยเฉพาะผู้มีพระคุณของเราทุกๆท่าน คนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของเราเองนะคะ ก็มีความกตัญญูกันไว้นะ บุญกตัญญูจะช่วยส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้า แคล้วคลาดปลอดภัยไปไหนมาไหนก็มีคนรักคนเมตตามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนา เงินทองไหลมาเทมา มีคนรักคนเมตตา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ